สวัสดีครับวันนี้ธาราครับพาคุณผู้ชมครับมาชมที่นาที่ต้องการที่จะนำเสนอ ขายครับพื้นที่ตรงนี้ตำบลไผ่ชะเลือดอำเภอศรีมโหสถจังหวัดปราจีนบุรี ที่นาของเราติดคลองสาธารณประโยชน์ครับ มีน้ำใช้ตลอดปี นะช่วงนี้ครับก็ สูบน้ำขึ้นมานะครับปลูกข้าวทำนา นะในเนื้อที่ 19 ไร่ตรงนี้นะอีกไม่นานครับก็พร้อมที่จะเก็บเกี่ยวแล้วนะครับโฉนดคุดแดงนสสี่จครับ โฉนดเอกสารสิทธิ์นะครอบครองโฉนดคุดแดงนสสี่จ พร้อมขายครับในราคาไร่ละ 120,000 บาท นะ120,000 บาทครับ แปลงนี้จะอยู่ใกล้สี่แยกโคกปีบครับ อยู่ใกล้ตัวอำเภอศรีมโหสถ โซนนี้ก็คือสี่แยกตำบลโคกปีบอำเภอศรีมโหสถจังหวัดปราจีนบุรีครับ แปลงของเราจะห่างจากสี่แยก ตรงนี้ครับซึ่งมีตลาดและก็มีแหล่งอำนวยความสะดวกครับสินค้าอุปโภคบริโภคตลาดสด มินิมาร์ทมินิช็อปครับ ที่ของเราจะห่างจากตรงนี้ประมาณ 4 กิโลเมตร ออกจากสี่แยกมาประมาณ 400 เมตรครับเราจะเลี้ยวขวาเข้าไป ครับที่ของเราจะ มาตัดกับถนนลูกรังครับ แล้วเราจะข้ามคลองขึ้นไปเป็นทางเลียบคลองถนนลูกรัง
อยากมีบ้านพับสักไม่สาย ปองนิดใหญ่ใจนั้นสดใส แค่เลือกเราสบายใจได้ทุกยุค เพราะธาราคือคำตอบที่ไม่ค่า
เป็นที่นาทั้งแถบครับเนื้อที่ 19 ไร่ นะไฟลายทางครับเป็นไฟโซลาร์เซลล์ ห่างจากท้ายชุมชนท้ายหมู่บ้านเข้ามาบริเวณสี่แยก โคกปีบครับสี่แยกโคกปีบเข้ามาประมาณ 4 กิโลเมตรนะมาถึงแปลงของเราครับแปลงนี้ แล้วก็จะมีถนนเลียบนะฮะไปจนสุดแปลงครับ 19 ไร่
สำหรับวัยเกษียณหรือรุ่นราย แรงเล็กใหญ่ไม่เลือกได้ในครา
รูปแปลงครับโฉนดคุดแดงนสสี่จครับมีทั้งหมด 5 แปลงรวมกันครับ 19 ไร่ ขายยกแปลงเลยนะครับ 19 ไร่ตรงนี้ราคาไร่ละ 120,000 บาท ที่แปลงนี้ครับเหมาะซื้อไว้ให้เช่าต่อทำนาก็ได้ครับหรือจะซื้อเพื่อมาทำการเกษตรใน วัยเกษียณ ซื้อไว้สำหรับเป็นพื้นที่พักผ่อนครับ ท้ายแปลงจะมีบ่อครับ บ่อเลี้ยงปลาเก็บน้ำไว้ใช้ประโยชน์ในช่วงฤดูแล้ง นะ1ลูกครับ อยู่ท้ายแปลงรถยนต์สามารถวิ่งเข้าได้ครับเรามีทางบริเวณเลียบขอบแนวเขต ลงมาท้ายแปลง คุณผู้ชมที่กำลังมองหาพื้นที่ทำโคกหนองนาโมเดลครับขุดบ่อเลี้ยงปลาทำเกษตรพอเพียงเชิงวิศวกรรมพื้นฐาน วิศวกรรมเชิงเทคโนโลยีเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ทำฟาร์มผักออร์แกนิก สร้างบ่อเลี้ยงปลาแปลงนี้ก็เหมาะเลยทีเดียว พื้นที่ตำบลไผ่ชะเลือดอำเภอศรีมโหสถจังหวัดปราจีนบุรี 120,000 บาทต่อไร่ครับ ถ้าคุณผู้ชมกำลังมองหาพื้นที่เพื่อที่จะลงทุนลองแวะมาชมได้เลยครับแปลงนี้ การเดินทางครับถ้าคุณผู้ชมเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตระยะทาง 103 กิโลเมตร จากตรงนี้ไปโซนสนามบินสุวรรณภูมิระยะทางประมาณ 101 กิโลเมตร จากแปลงนี้ไปหาดบางแสนครับชลบุรีระยะทางประมาณ 117 กิโลเมตร วันนี้ธาราพาคุณผู้ชมเข้าชมสภาพแวดล้อมที่ดินที่ต้องการที่จะนำเสนอครับพื้นที่ตำบลไผ่ชะเลือดอำเภอศรีมโหสถจังหวัดปราจีนบุรีธาราพาเข้าชมไว้เพียงเท่านี้กราบขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมกราบขอบพระคุณอย่างสูง ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อติดตาม ที่ดินแปลงสวยๆแปลงราคาตามสเปคของคุณผู้ชมที่กำลังมองหาพื้นที่ในจังหวัดปราจีนบุรีสระแก้วนครนายก
ที่ดินลงตัวชีวิตไม่ต้องเตรงเพียนแค่ลอดธาราสังหาทุกฝันเป็นจริง
ธารากราบขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมกราบขอบพระคุณอย่างสูงวันนี้ขออวยพรให้คุณผู้ชมทุกท่านมีความสุขความเจริญประกอบกิจการประกอบธุรกิจก็ขอให้มีแต่ลูกค้ามาสนับสนุนมาอุดหนุนธุรกิจสินค้าของท่านอย่างล้นหลามเงินได้นองทองและมาเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านธาราสังหาปราจีนกับขอบพระคุณครับ
โอธาราสังหปราจีนให้ทุกคนมาพบที่นี่จริงบ้านสวนยาเพียงวิพีจิลหาได้ที่ดินที่นี่ไม่หาย